ท่านผอ.สวัยศรีบุญจันดีท่านผอ.วินิจฉัยวัฒนกุลเจ้าเดิม ศูนย์บริการชุมชนของเราสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดามีพระชนมายุครบ 60 พรรษา นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับท่านวิเชียร พุทธิวิญญูนะครับประธานในพิธีได้เดินทางมาถึง
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ท่านวิเชียร พุทธิวินยูประธานในพิธีที่เคารพ กระผมนายนนทพงษ์ยอดทองผู้อาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรีก็สามารถดำเนินการในโครงการขอขยายบทบาทศูนย์ฝึกซ่อมสร้าง Fix It Center สำเร็จ พวกเรามีขวัญและกำลังใจเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ที่จะสรรสร้างความดีเพื่อชาติบ้านเมืองสืบต่อ
การ วิไล เทคนิค ทุกแห่งท่านผู้อำนวยการวิไลอาชีวะ คณะครูอาจารย์ ตลอด
หนึ่ง ตบมือเพื่อความสุขของประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีครับ การนี้ขอเรียนเชิญการสวัยศรีบุญจันดีผู้ในการวินิจฉัยวัฒนกุล ผู้ในการประเวศท่านผอ.ประเวศ
ผมว่ามันจะทุบไม่ดีอ่ะ
ท่านผอ. ประจวบ
อ๋อแล้วพี่ใส่ผ้า
ศูนย์เครื่องใช้บัตรประชาชนอย่างเดียว
เพราะว่าผู้ว่าทำไม่เป็น
นะครับ บัตรประชาชน
นะ
ในจุดที่2นะครับบริการซ่อมโรงไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ไอ้เดี๋ยวนี้ผมเห็นมันมีไอ้ที่มันพับนั้นมันดีนะ ที่มันพับม้วนได้
มีโรงไฟฟ้า ผู้ประกอบ ใน นี้ก็มีหา7 แห่ง
อันนี้จากที่ไหนจากที่ไหน
ในพื้นที่ในตัวเมืองก็มี
เทคนิคสระบุรีนะ
วิทยาลัยเทคนิคสระบุรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดสระบุรี
ได้สองที่นะครับ ได้สองที่นะครับ เหมือนกันครับ ครับมันเขียนอยู่อาจารย์เนี่ย ครับ
น่าจะที่ดีผู้ว่ามีนะครับที่ว่า ที่จังหวัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่จะต้องอยู่ในตรงนี้เราไปดูนะนะครับว่าเป็นอย่างไรตรงนี้
36 370 072 www.mci.ac.th Facebook และประสบการณ์ได้ทุกระดับชั้น มีกองทุนกู้ยืมกยศและกรอ
อาชีพรอง นะครับ เพราะฉะนั้นยังให้คำแนะนำ แก่ผู้ปกครองหรือลูกนักเรียน นะครับ
นะครับ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์เสร็จแล้วก็ประจำอยู่ที่แท่น นิคสระบุรีทุกวิทยาลัยนะครับก็ พานักเรียนนักศึกษา